พามาดูเสื้อผ้ามือสองนะครับ ตรงตลาดแฟลตทหารเรือนะครับ ตรงนี้เขาขายตัวละหกสิบบาทนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ เยอะแยะเลย ตรงนี้ที่กองไว้ก็คือตัวละสิบบาทนะครับ ที่ห้อยข้างบนนี่ก็ตัวละยี่สิบ เสื้อผ้ามือสองเยอะมากครับ ตลาดตรงนี้นะครับ อยู่หลังเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ตลาดแฟลตทหารเรือบุคโลนะครับ มีเสื้อผ้ามือสองเยอะแยะนะครับ ตลาดจะเปิดทุกวันเสาร์นะครับ ตรงนี้ก็เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ตัวละยี่สิบนะครับ สามตัวห้าสิบ ต้องมาเลือกเอาเองนะครับ ถึงจะได้ถูกใจนะครับ
เออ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 เดี๋ยวถ้าได้มาสิโทรหา ขอบคุณนะคะ
สินค้ามาจากเกาหลีก็มีนะครับ มาจากเกาหลีญี่ปุ่นนะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ คนก็มาเลือกซื้อกันเยอะเลยนะครับ สินค้าราคาถูกนะครับ คนก็มาซื้อกันเยอะนะครับ
นะครับให้เชื่อฟังเจ้าที่เรานะครับท่านที่มาซื้อสินค้านะครับ ขอให้เชื่อฟัง เจ้าที่ด้วยนะครับ
กางเกงขาสั้นนะครับ มีตั้งแต่ตัวละสิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาทนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคานี้ กางเกงขายาวนะครับ ตรงนี้ก็ขายตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ สามตัวห้าสิบบาทนะครับ
ปวดฉี่เหรอ เวลาอยู่บ้านบอกให้ฉี่ไม่ฉี่เวลามาข้างนอกนี่ทุกที
ฝั่งนี้จะเป็นรองเท้ามือสองนะครับ ตรงนี้ก็ขายตัวละยี่สิบนะครับ เสื้อผ้าผู้หญิงทั้งนั้นเลย เสื้อผ้าผู้ชายไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากจะเป็น เสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ กางเกงยีนมือหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาขายตัวละสองร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้ามาจากโรงงานนะครับ คู่ละห้าสิบเก้าบาทนะครับ กระเป๋าสะพายนะครับ แบบขนาดเล็กนะครับ ใบละร้อยนะครับ
บุมาเจียนะ ต่อท่าน ไหนก็ได้
ตรงนี้เป็นซูชินะครับ ชิ้นละสิบบาท ตรงนี้เป็นกุ้งนะครับ ก็จะมีราคา สองร้อยสี่สิบ สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สับปะรดภูแลนะครับ ลูกใหญ่หน่อยก็ห้าสิบบาทนะครับ ขายหนึ่งถุงนะครับ อันนี้ลูกเล็กหน่อยก็ขายถุงละยี่สิบห้านะครับ ปลาหมึกนะครับ ตรงนี้อาหารทะเล โลละสองร้อยสี่สิบนะครับ ฝั่งนี้ หมึกเล็กหน่อยก็สองร้อยยี่สิบนะครับ กับข้าวน่าทานทุกอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ต้มยำปลานิลนะครับ ถุงละห้าสิบบาทนะครับ
นิดนึง